โชคดีใช่ไหม
ค่ะ
สรุปว่าเพื่อนบอกว่าเอามีหนี้อยู่สามแสนกว่าเราไม่ไหวแล้วคือผู้หญิงอะเอาง่ายๆไม่ได้ไม่ได้ดูถูกเนาะก็คืออะไรก็ได้อะขอให้มีคนมารับดูแลฉันได้ไหมแต่ผู้หญิงนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อายุน้อยพี่ยาห้าสิบกว่า คืออายุอะมันเยอะแล้วเข้าใจ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่ว่าใครๆก็อยากจะได้เธอนะถูกปะเออแล้วเป็นสาวชาวบ้านอะ
ค่ะ
แล้วเพื่อนเอ๋ก็แบบเป็นเขาเป็นไกด์อันนี้นักเรียนดีกว่าแต่เอ๋เรียกเป็นเพื่อนเนาะพี่อะเขาเป็นไกด์ช่วงช่วงอะไรโควิดเขาเป็นไกด์ของไต้หวันแล้วเขาทัวร์ธรรมะทัวร์ธรรมะก็คือแบบของหลวงปู่มั่นนะคะสายหลวงปู่มั่นเขาก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวเขาจะโทรไปที่ไต้หวันว่ามีใครต้องการแม่บ้านเอาไปทำงานบ้านหรือเมียหรืออะไรก็แล้วแต่มีไหมเพราะผู้หญิงคนนี้เดือดร้อนหนักเขาก็ทำจดหมายไปส่งไป
ค่ะ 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 ค่ะ
มีคนตอบรับมาหนึ่งคนโอ้ขนลุกถามว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่แต่พี่เขาก็หัวดีนะ มีหนี้สามแสนกว่าขอสักห้าแสนละกันถ้าน้อยกว่านี้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่พอใช้หนี้แล้วต้องซื้อของซื้ออะไรไปเนาะ
ค่ะ
เออทางนู้นก็ตอบรับมาคือต้องเป็นคนดีอยู่แล้วละสายสายหลวงปู่มั่นเนาะ
ค่ะ
ได้เงินวันนั้นเลยโอนเข้าบัญชีพี่เขาโอนโอนเข้าบัญชีนักเรียนเนี่ยห้าแสนแล้วเพื่อแล้วก็ให้เขาไปแล้วแหละแล้วเขาก็ให้ติปหมื่นหนึ่ง